สวัสดีค่ะเซลเมโคราชฮอนด้าหน้าเซฟวันค่ะ วันนี้เมย์พาทุกท่านมาชมรถยนต์ Honda City ในรุ่น 4 ประตูนะคะ กับรุ่นเริ่มต้น คันนี้รุ่น SCVT สีขาวทาฟเฟต้าค่ะ ราคาจำหน่าย 579,500 บาท และเช่นเคยนะคะสำหรับรถคันนี้เป็นรถของลูกค้าเมย์เองค่ะ เตรียมส่งมอบฤกษ์ดีวันพรุ่งนี้นะคะ 25 ตุลาคม 2565 ลูกค้าจะเดินทางมารับรถที่โชว์รูมค่ะสำหรับลูกค้าท่านนี้นะคะ ก็ติดต่อซื้อรถกับเมย์ผ่านช่องทางแชทนะคะเพจเซลเมโคราชฮอนด้าลูกค้าทักแชทมาสอบถาม เมย์ส่งโปรโมชั่นให้พิจารณา ถูกใจก็โอนจองเข้าบัญชีบริษัท จากนั้นเมย์มีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ติดต่อไปเพื่อนัดทำสัญญา ลูกค้าสามารถเตรียมเอกสารรออยู่ที่บ้านได้เลยนะคะ กับการรับบริการง่ายๆนะคะ ซื้อขายผ่านช่องทางออนไลน์กับเมย์ค่ะ เตรียมเอกสารรออยู่ที่บ้านได้เลย หลังจากที่ไฟแนนซ์อนุมัติเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้ามีรถอยู่ในสต็อก เมย์สามารถเบิกรถมาติดอุปกรณ์ตกแต่งได้เลย แต่ถ้าไม่มีรถนะคะก็รอรถมาลงค่ะ เมนัดก็ประมาณ 2-3 เดือนนะคะ ถ้ามีมาลงก่อนเมย์ก็จะรีบแจ้งให้ทราบค่ะสำหรับลูกค้าท่านนี้นะคะ ก็เลือกติดตั้งอุปกรณ์ตกแต่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ โดยการ confirm ก่อนติดตั้งอุปกรณ์ตกแต่งเมย์ก็จะมีในส่วนของฟิล์มนะคะ ที่จะให้ลูกค้าสามารถเลือกได้ รวมถึงเบาะหนังนะคะ การเลือกสีเบาะ สีตะเข็บ แล้วก็เลือกแบบสปอยเลอร์ค่ะ คันนี้ติดตั้งฟิล์มเซรามิก 3M S Edition นะคะ ลูกค้าเลือกบานหน้า 40% รอบคัน 60% ค่ะ เป็นฟิล์มของ 3M นะคะ ฟิล์มเซรามิก 3M S Edition จะเป็นฟิล์มดำนะคะ กันความร้อนได้ดีนะคะ สะท้อน UV แล้วก็มีรับประกันให้ 7 ปีเต็มค่ะ ติดตั้งที่ศูนย์โดยช่างฟิล์มของ 3M นะคะ นอกจากนี้ค่ะ อุปกรณ์ตกแต่งที่ติดทั้งหมดนะคะ ก็ติดตั้งโดยช่างของ Honda เอง แล้วก็มีรับประกันให้ทุกชิ้นด้วย เริ่มต้นการแนะนำจากภายนอกกันก่อนเลยนะคะสำหรับคันนี้ติดตั้งสเกิร์ตรอบคันนะคะ แบบโมดูโลโมไอสำหรับชิ้นงานนะคะ ก็จะประกอบไปด้วย ด้านหน้าและด้านหลังเป็นแบบโมไอและด้านข้างจะเป็นแบบโมดูโลค่ะ ชิ้นงานจะทำสีเดียวกับตัวรถ ตัดกับสีดำเงาค่ะ สเกิร์ตด้านหลังก็ดีไซน์แบบท่อคู่นะคะ เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของชิ้นงานของสเกิร์ตโมไอค่ะ ส่วนสปอยเลอร์นะคะ ลูกค้าเลือกแบบ RS ทำสีดำ เป็นของแท้นะคะ แบบเดียวกับที่ติดตั้งในรุ่น RS นะคะ สเกิร์ตด้านข้างเป็นแบบโมดูโลค่ะ ชิ้นงานก็จะทำสีเดียวกับตัวรถตัดกับสีดำเงา รถสีขาวนะคะ สเกิร์ตก็จะทำสีขาว แล้วก็มีสัญลักษณ์ของคำว่าโมดูโลติดตั้งที่ชิ้นงานของสเกิร์ตด้านข้างทั้งสองฝั่งอีกด้วยค่ะ บ่งบอกของความเป็นชุดแต่งแท้จาก Honda สเกิร์ตด้านหน้านะคะ ก็ชิ้นงานก็จะทำสีเดียวกับตัวรถ ตัดกับสีดำเงาเช่นเดียวกันค่ะ ติดที่ใต้กันชนด้านหน้านะคะ เป็นชิ้นใหญ่ชิ้นเดียวกันเลยนะคะ ติดตั้งโดยช่าง Honda และมีรับประกันให้ทุกชิ้นค่ะ นอกจากนี้นะคะยังติดตั้งไฟตัดหมอกค่ะ สำหรับไฟตัดหมอกนะคะ ชิ้นงานก็เป็นของแท้ค่ะ หลอดไฟนะคะจะเป็นแบบ LED แสงไฟจะเป็นแสงสีขาว สำหรับการเปลี่ยนไฟตัดหมอกนะคะ ช่างจะทำการเปลี่ยนก้านไฟให้ด้วย เป็นของแท้นะคะ แล้วก็เปลี่ยนสวิตช์ก้านไฟควบคุมการเปิดปิดไฟตัดหมอกที่ก้านไฟได้เลย การเปิดไฟตัดหมอกนะคะ ก้านจะอยู่ด้านใน เปิดปิด on off ด้านในนะคะ แต่การจะเปิดใช้งานจะต้องเปิดไฟหรี่หรือไฟหน้าควบคู่ด้วย ไฟตัดหมอกถึงจะทำงานนะคะ หลอดเป็น LED แสงเป็นแสงสีขาวนะคะ สำหรับในรุ่น S นะคะ ไฟหน้าจะเป็นแบบโปรเจคเตอร์ เป็นหลอดวงกลมนะคะ แสงสว่างคมชัดยิงได้ไกล มีไฟ daylight นะคะ หรือว่าไฟส่องสว่างเวลากลางวัน ติดทุกครั้งนะคะที่สตาร์ทรถค่ะ ไฟเลี้ยวจะอยู่ที่แก้มด้านข้างนะคะ ในรุ่นนี้เมแถมคิ้วตกแต่งซุ้มล้อด้านหน้าให้ด้วยเป็นแบบโครเมียมค่ะ ชิ้นงานเป็นของแท้ 2 ชิ้นนะคะ ติดทั้งด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาของตัวรถค่ะ พอติดแล้วก็จะดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะคะ นอกจากนี้ค่ะยังติดตั้งคิ้วกันศาสตร์ของแท้จาก Honda เป็นรายการแถมนะคะสำหรับคิ้วกันศาสตร์เป็นของแท้ ของแท้ชิ้นงานนะคะ ก็จะถูกติดตั้งที่ขอบประตูด้านบนแบบนี้ แล้วก็จะมีตัวปุ๊กล็อกนะคะ เพื่อยึด อุปกรณ์ตกแต่งเข้ากับตัวรถเพื่อยืดอายุการใช้งานให้ยาวนานมากยิ่งขึ้นอีกด้วยค่ะ มือจับประตูจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ด้านในนะคะก็จะมี คิ้วบันได LED ค่ะ มีแสงไฟด้วยนะคะ เป็นของแท้จาก Honda ค่ะ ชิ้นนี้ 4,708 บาทนะคะ แต่ถ้าติดตั้งพร้อมกับรถ รับรถใหม่มีราคาพิเศษให้ ภายในนะคะเดิมจะเป็นเบาะผ้า คันนี้เมแถมเบาะหนังให้นะคะ ซึ่งลูกค้าเลือกเบาะหนังสีดำ ตะเข็บสีแดงค่ะ ทุกจุดที่เคยเป็นผ้าก็จะเปลี่ยนเป็นหนังให้นะคะ ในส่วนของเบาะทุกตำแหน่งที่นั่งค่ะ รับประกันให้ 3 ปีเต็มนะคะ รวมถึงถุงลมนิรภัยที่ตัวเบาะนะคะ ก็ยังคงทำงานได้เป็นปกติค่ะ ในรุ่นนี้จะมีถุงลมทั้งหมด 4 จุดนะคะ อยู่ที่เบาะคู่หน้า อยู่ที่พวงมาลัยฝั่งคนขับ และคอนโซลฝั่งผู้โดยสารด้านหน้ารวม 4 จุดด้วยกันค่ะ หน้าจอเครื่องเสียงแบบสัมผัสทัชสกรีนนะคะ ขนาด 9 นิ้ว เป็นจอ Android ของ Lenovo นะคะ รายการนี้เป็นรายการแถมนะคะ หน้าจอเครื่องเสียงขนาด 9 นิ้ว รองรับการเชื่อมต่อโทรศัพท์ทั้ง iOS แล้วก็ Android ค่ะ เชื่อมต่อบลูทูธได้ USB ได้ FM AM พร้อมกับ มีกล้องมองหลังด้วยนะคะ เป็นหน้าจอที่แสดงภาพจากกล้องด้านหลังด้วย ปรับมุมมอง มีเส้นกะระยะให้ ผู้ขับขี่สามารถกะระยะได้นะคะ เดี๋ยวเมย์พาไปชมด้านใน ผ้ายางปูพื้นนะคะ ปูให้ทุกตำแหน่งที่นั่งค่ะ นอกจากนี้ยังมีไฟส่องเท้านะคะ เป็นแสงสีขาว เป็นของแท้จาก Honda เป็นรายการแถมค่ะ รุ่นนี้นะคะก็จะเป็นกดปุ่มสตาร์ทเครื่องยนต์ค่ะ ระบบเกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ CVT ออกตัวไม่สะดุดไม่กระตุกและไม่กระชาก ขับขี่ได้อย่างนุ่มนวลนะคะ ที่สำคัญประหยัดน้ำมันสุดๆนะคะ ความประหยัดสูงสุด 23.8 กิโลเมตรต่อลิตร แล้วก็จะมีแป้นวางเท้าดีไซน์สปอร์ตนะคะ แบบโครเมียม เดิมจะเป็นแป้นสีดำค่ะ ตัวนี้ติดตั้งเพิ่มนะคะ เป็นรายการแถมเป็นของแท้จาก Honda เช่นเดียวกัน คันนี้ติดตั้งกล้องบันทึกหน้ารถแบบโมดูโลด้วยนะคะ สามารถดึงไฟล์ภาพนะคะ หรือว่าคลิปวิดีโอจากตัวกล้องมาไว้ในโทรศัพท์มือถือได้เลย ผ่านแอปพลิเคชัน DVR Link ค่ะ ซึ่งลูกค้าสามารถดาวน์โหลดได้เลยนะคะ มาไว้ในโทรศัพท์มือถือ การเชื่อมต่อก็เชื่อมแบบ Wi-Fi ค่ะ แล้วก็ดึงคลิปวิดีโอมาใส่ไว้ในโทรศัพท์ได้เลย สามารถแชร์แล้วก็ส่งต่อได้นะคะ เป็นพยานให้กับผู้ขับขี่ได้ค่ะ เวลาที่ต้องการคลิปจากหน้ารถนะคะ ก็ดาวน์โหลดได้ง่ายๆค่ะ ตัวกล้องก็จะมี memory ด้วยนะคะ 16 จิก สามารถถอด memory มาใส่ในโน้ตบุ๊กหรือว่าคอมพิวเตอร์ได้ค่ะ ด้านหลังนะคะก็จะมีคิ้วบันได เป็นชุดเดียวกับ LED นะคะ แต่ว่าด้านหลังจะไม่มีไฟค่ะ ห้องโดยสารกว้างขวางนั่งสบายค่ะ ทุกตำแหน่งที่นั่ง เบาะก็ดีไซน์ออกมานะคะ เพื่อรองรับสรีระของทั้งผู้ขับขี่แล้วก็ผู้โดยสารนะคะ รับรองได้ว่านั่งสบายทุกตำแหน่งที่นั่งแน่นอนค่ะ โทนสีภายในนะคะ เป็นโทนสีดำค่ะ หลังคาด้านบนจะเป็นสีเบจนะคะ มีไฟอ่านแผนที่ มีไฟห้องโดยสารค่ะ สะดวกสบาย คันนี้เปลี่ยนล้อแม็กด้วยนะคะ เป็นลายของโมดูโลแท้ค่ะ ดีไซน์ก็จะเป็นโครเมียมตัดกับสีดำ เป็นแม็กแบบน็อต 4 รูนะคะ แล้วก็ขนาด 15 นิ้ว ใช้ยางตัวเดิมนะคะ ยางติดรถยนต์ตัวเดิม เปลี่ยนเฉพาะล้อแม็กเท่านั้นค่ะ ยางจะมีขนาดของยางนะคะ 185/60 R15 ค่ะ ยางจะเป็นของ Maxxis นะคะ ในส่วนของยาง Honda รับประกันคุณภาพของยางให้ไม่เกิน 2 ปี หรือ 50,000 กิโลเมตรค่ะ ฝาถังน้ำมันจะอยู่ด้านซ้ายของตัวรถนะคะ เลือกเติมได้ แก๊สโซฮอล์ 91 แก๊สโซฮอล์ 95 และสูงสุดที่ E20 ค่ะ ประตูก็เปิดได้กว้างนะคะ ก้าวขึ้นลงได้อย่างสะดวกทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังค่ะ เสาอากาศครีบฉลามนะคะ เป็นอุปกรณ์มาตรฐานติดตั้งมาจากโรงงานค่ะ มีทุกคันในรุ่นนี้นะคะ แล้วก็ด้านหลังจะมีเซ็นเซอร์ถอยหลังด้วยนะคะ เป็นการติดตั้งเพิ่มเป็นรายการแถม เซ็นเซอร์มีรับประกันให้ 1 ปีเต็มนะคะ ติดตั้งโดยช่าง Honda แล้วก็จะส่งเสียงร้องเตือนเวลาที่ผู้ขับขี่ใส่เกียร์ถอยหลังหรือว่าเกียร์ R นะคะ ก็จะส่งเสียงถี่ขึ้นเรื่อยๆนะคะ เวลาใกล้สิ่งกีดขวางมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็ช่วยเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ได้มากยิ่งขึ้น คันนี้ติดตั้งกล้องส่องภาพด้านหลังด้วยนะคะ เป็นรายการแถมมาพร้อมกับหน้าจอเครื่องเสียงภายในห้องโดยสารนะคะ เป็นจอ Android ขนาด 9 นิ้วนะคะ เป็นรายการแถม เป็นโปรโมชั่นสำหรับรถยนต์ Honda City ในรุ่น SCVT คันนี้ค่ะ มาดูฝั่งผู้ขับขี่กันบ้างนะคะ ก็จะมีคิ้วบันได LED นะคะ เหมือนกับฝั่งนู้นเลย ปุ่มสตาร์ทจะอยู่ด้านขวาของตัวรถนะคะ ด้านขวาของพวงมาลัยค่ะ เวลากดสตาร์ทก็เหยียบเบรก กุญแจอยู่ในรถ ตำแหน่งเกียร์อยู่เกียร์ P กดแล้วก็ปล่อยมือได้เลยนะคะ รถสตาร์ทติด เวลาดับเครื่องก็ตำแหน่งอยู่ที่เกียร์ P ค่ะ ไม่ต้องเหยียบเบรก แล้วก็กดปุ่มเดิม เป็นปุ่ม stop นะคะ ฟังก์ชันควบคุมเครื่องเสียงบนพวงมาลัยนะคะ มีสวิตช์รับสายวางสาย แล้วก็เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยน track ปุ่มซอสก็เอาไว้เลือกเมนูที่เราจะใช้งานหน้าจอเครื่องเสียงนะคะ ว่าจะใช้เมนูไหน FM AM USB หรือว่าโทรศัพท์นะคะ ก็สามารถกดเลือกใช้งานได้ สตาร์ทรถนะคะ อย่างที่เมย์แจ้งไปเหยียบเบรกกดปุ่มสตาร์ทปล่อยมือได้เลย ตำแหน่งเกียร์ต้องอยู่ที่เกียร์ P นะคะ แล้วก็ต้องมีกุญแจอยู่ในรถค่ะ มาตรวัดหน้าปัดเรือนไมล์นะคะ เป็นแบบวงกลมค่ะ ตัวเลขสีขาวแสดงสถานะได้อย่างชัดเจนนะคะ บอก นาฬิกานะคะ บอกเวลาเลขไมล์รวมค่ะ ตำแหน่งเกียร์ อุณหภูมิภายนอกรถ ปริมาณน้ำมันนะคะ รอบเครื่องยนต์แล้วก็รอบความเร็วนะคะ ก็อ่านค่าได้ง่ายมากๆ ตัวเลขมองเห็นได้อย่างชัดเจนค่ะ หน้าจอ Android อย่างที่เมย์แจ้งไปนะคะ ก็มาพร้อมกับกล้องสองภาพด้านหลัง มีเส้นกะระยะนะคะ ความใกล้ไกลนะคะ เส้นน้ำเงินเส้นเขียวเส้นเหลืองเส้นแดงนะคะ ก็ระยะปลอดภัยก็อยู่ไม่เกินเส้นเหลืองนะคะ ถ้าเข้ามาใกล้ๆกับเส้นสีแดงก็จะใกล้กับตัวรถแล้ว แล้วก็จะมีเสียงติ๊ดๆตัวนี้นะคะ จะเป็นเสียงของเซ็นเซอร์ที่ส่งเสียงแจ้งเตือนว่ามีสิ่งกีดขวางอยู่ด้านหลังค่ะ กุญแจนะคะก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ มีปุ่มล็อกปลดล็อกแล้วก็เปิดฝากระโปรงท้ายนะคะ ล็อกปลดล็อกกดปล่อยมือได้เลย แต่ว่ากดเปิดฝากระโปรงท้ายต้องกดค้างนะคะ ประมาณ 1 วินาทีกดหน่วงไว้นิดนึง พอฝากระโปรงเปิดก็ปล่อยมือได้เลยค่ะ หรืออีกวิธีหนึ่งนะคะ จะเปิดฝากระโปรงท้าย จะอยู่ที่ข้างเบาะคนขับดึงขึ้นมาค่ะ แบบนี้ฝากระโปรงก็เปิดแล้วนะคะ แล้วก็ จุดที่เอาไว้เปิดฝาถังน้ำมันนะคะ ตัวนี้ฝาถังน้ำมันแล้วก็ฝากระโปรงหน้า เอามือล้วงเข้าไปแล้วก็ดึงออกมาค่ะ แบบนี้นะคะ ทั้ง ฝากระโปรงแล้วก็ฝาถังน้ำมันเปิดเหมือนกันเลยนะคะ จุดเติมน้ำมันก็จะอยู่ด้านซ้ายของตัวรถค่ะ ดูด้านหลังกันบ้างนะคะ ก็จะมีรายการแถมถาดท้ายรถนะคะ เป็นของแท้จาก Honda แล้วก็จะมีเครื่องมือประจำรถนะคะ เป็นถุงเครื่องมือ แบบนี้นะคะ มีให้ แล้วก็ด้านล่างจะมีล้ออะไหล่กับชุดแม่แรงให้ด้วยค่ะ ล้ออะไหล่นะคะ แล้วก็แม่แรงจะอยู่ตรงนี้ เป็นอุปกรณ์มาตรฐานประจำรถนะคะ มีมาให้ทุกคันสำหรับ Honda City ในรุ่นซีดานค่ะ น้ำมันนะคะที่เติมได้แก๊สโซฮอล์9195 แล้วก็ E20 นะคะ ก็เลือกเติมได้เลย เวลาเปิดนะคะก็ หมุนมาด้านซ้ายค่ะ เปิดฝาถังน้ำมันนะคะ แล้วก็จะมีที่แขวนแบบนี้ เวลาเติมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ปิดฝาถังน้ำมันให้หมุนไปทางขวาค่ะ แล้วถ้าได้ยินเสียงแก๊กๆแปลว่าปิดสนิทแล้วนะคะ แบบนี้เรียบร้อยนะคะสำหรับคันนี้รถยนต์ Honda City Sedan รุ่น SCVT เป็นรุ่นเริ่มต้นนะคะ แต่ว่าแต่งได้แบบจัดเต็มแล้วก็สวยมากๆ สปอร์ตมากๆ นอกจากนี้ยังทำเคลือบเซรามิกด้วยนะคะสำหรับคันนี้แพ็กเกจรับประกัน 3 ปี สามารถกลับมาเติมน้ำยาเคลือบเซรามิกซ้ำได้อีก 6 ครั้ง ทุกๆ 6 เดือนค่ะ แต่ว่าต้องกลับมาทำที่นี่นะคะ โคราชฮอนด้าออโตโมบิลจำกัด ตรงข้ามตลาดเซฟวันค่ะ ในแต่ละครั้งก็จะใช้เวลาในการทำประมาณ 2-3 ชั่วโมง แล้วก็จะมีค่าแรงช่าง 1,070 บาทต่อครั้งนะคะ ยังไงก็สามารถนัดหมายกับเมย์ล่วงหน้าก่อนได้ทางแชทที่เราคุยกันนะคะ โปรโมชั่นสำหรับรถยนต์ Honda City ช่วงนี้นะคะ ก็จะมีดอกเบี้ยพิเศษ และดอกเบี้ยฟรีประกัน ชอบแบบไหนก็ทักสอบถามเมย์ได้นะคะ เมย์ทำใบเสนอราคาส่งให้ แล้วก็ตอบเองทุกๆแชท ทุกๆคำถามที่สอบถามเข้ามาค่ะ วันนี้ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ ถูกใจยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามหรือคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้เมย์ได้ แล้วคลิปหน้าจะเป็นรุ่นไหนสีอะไรของรถยนต์ Honda ที่เมย์จะได้ส่งมอบก็จะมารีวิวให้ชมกันอีกเรื่อยๆ แล้วเจอกันได้ใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ